มันจะไปออกสีตาบอก
ไอเพชรเป็น เป็นไอ้นั่นฮะ
มันเป็นอะไรหนูตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นสีไงเหรอหรือว่ามันเป็นดินอะไร
ไม่ได้ผลคนเลย
ระวังบาดมือเด้อเฮ้ยยกออก
แรงดันสูง
อ้าวเริ่มผสมสีบ่
คาลอนคาลอนคาลอนมา
ไอ้คนแคะมันใส่แบบมันใส่ใส่แบบ
ไอเพชรเอาไอเพชรเอา
ค่ะข้างในเด้ข้างในก่อนเราบอกว่า
มันใส่จริงนะ
ใส่เบิดแล้วเนาะข้างในข้างในก็ต้องทาดิทาข้างในมาข้างนอก
ได้กินเสื้อเนี่ยคิดถึงตรงกลางคืน
พูดเต็มเลย
นี่ อันนี้ ข้างหน้า นี้มาถึงจุดนี้
สีแดง
นี้มาถึงจุดนี้ จุดนี้มาถึงจุดนี้
นู้นไปถึงจุดนู้น
นี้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 
สุดเลย
โอ้ทาเลยสามจุดจำไว้สามจุดอย่างละสามจุดสามจุดสามโอ้จำหน่อยโอ้ชม
ตะลึง
ขาว
ตะลึงตึงตึง
ขาว ขาวชมพู ขาวชมพูขาวชมพูขาวชมพูแล้วก็ข้างบนสุดข้างบนช่วงนี้ตรง
ครับ
มากวาดมากวาดให้หน่อย
ประตูตรงเนี้ย
ไม่กวาดมากวาดก่อนเจี๊ยบ
เป็นชมพูหมดเลย
ไปกวาดมาไป
ไม่กวาดไปไหนไปมา
มากวาดมา
แล้วข้างในก็จะเป็นสีขาว
มากวาดมามากวาดวันนี้ปรับปรุงร้านจะทาสี
กูกูขนาดขนาดยังไม่ได้ของกูยังนั่งคิดนอนคิดทั้งวัน
จะทาสี
ถ้าหมูบ้านอยู่เปื้อนอ่ะ
ขาวชมพูขาวชมพูขาวเด้อ
นะเร็วสาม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 
ทำเป็นแบบ อืม
ทำเหมือนเป็นรั้วเฉยๆที่ว่าหนูจะทา
อืม
แล้วข้างบนก็จะเป็นสีชมพูหมดเลยข้างในก็
แล้วทำไมหนูไม่วาดรูป
ไม่มันแบบถ้าเราวาดไม่สวยมันก็ไอ้นี่อยู่นะ
ไหน เข้าไปกวาดข้างในแล้วลูกไป
มันจะเลอะไม่ได้
เออมันแก้ยาก
กวาด มาแม่เข้าไปเองก็ได้เอาข้างในก่อน
ถ้าจะแก้ก็สีมันจะไอ้นั่นกัน
กวาดออกมา กวาดเป็นไหม เอาข้างนอกก่อนก็ได้ข้างในช่างมัน
มันต้องใช้หลายสีอะประเด็น
กวาดแบบนั้นไม่ได้เลย ข้างนอกก่อน เอาเรื่องไหนก็กวาดแล้วนี่ เอาแถบข้าง
เออก็แถบข้างก่อนไง เปิดยังไงก่อนอันดับแรกหาอะไรมาแงะ
อ่าอะไรเงี้ย
เอามีดมางับสิเอาไปมีดมามา
ไปเอามีดมาให้หน่อยพี่ ไอเพชรจะข่มขืนหมา
โอเคเกิน
จะเอาหมาไป
ไปไปเอามีดมามีดอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้ไม่
ไม้มีอีโต้แล้วเนี่ยเนี่ยแต่ถึงหำอยู่ตรงนี้ดิ
ต้องต้องผสมกับอันนี้เหรอ
อืมเอานี่คือลงก่อนทั้งหน่อยนี่อยู่ตรงนั้นเหรอหำนั่นน่ะน่ะตรงมุกี้มึงนะ
อยากเห็นสีชมพูอ่ะมันเป็นยังไงวะ อันนี้สีอะไรเอ่ย ไม่มีป้ายเสียง
นี่สีชมพู
ทางอีหยังวะ สีนมพู สีนมพูคืออะไรปะพี่คุณนี่ อันนี้ลงไม่มีแล้วเด้อ
นี่ไงสีขาว
ไหนสีชมพู
อันนี้สีขาวอันนี้สี
ไหน
นี่
ขาวอันนี้สีชมพู
สีนมพู
นี่สีขาว
สีนมพู รู้ได้ไง
นี่ไง
นี่ไง
ที่น้อยสู้กับไปเนียนเมดไปสิมาขาย
นี่ไงสีขาว
เออสีขาวมันเรียน
ไอ้สีขาวมันก็จะไม่บอก
เอาไปเรียน
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนี่
โทษถามมาด้วยมั้ง
ด้วย
กินเต็มเลย
ร้อยสามสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจังเลยสีชมพู
แปดเจ็ดห้าลิตรศูนย์จุดแปดเจ็ดห้าลิตร
ปัง
ร้อยเจ็ดเจ็ดบาท
บอกว่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สีชมพู
สวัสดีค่ะทำความสะอาด
ลมลมลมพู
ร้านนะคะวันนี้
สีนมนมพู
ปรับปรุงร้านให้ร้านเช้าคนสวยนะคะ นี่นั่งอยู่ ร้านสาว
มันมันไม่มันไม่
เขาจะขายของเนาะนะคะ ตอนนี้มาเมื่อกี้เทปูนเสร็จแล้วก็พากันมาทำความสะอาด
เอาเอาป้ายไอ้นั่นมา
ร้านนะคะ นี่นะคะที่มองเห็นอยู่นี่เนาะ
เปิดสองสีเลยนะ
จะทาสีนะคะทีนี้
เออ ก็ใช่ไง
บอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เออเปิดเลย
เดี๋ยวเตรียมตัวช่วย
แกะปลากระป๋อง
กัน
ที่มันไอ้นั่นหักอะ
ทาสีนะคะกำลังเตรียมสีอยู่เนาะนะคะ
เออ มันไม่มีไอ้ที่เปิด
ตอนนี้เตรียมสีนะคะเพื่อจะทาร้านที่
พี่เบิร์ด
มันมีนะในโลตัสอ่ะ
อยู่ด้านหลังป้านี้เนาะนะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวเนาะนะคะ
มันก็มีด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห กล้าเรียน
อันนี้ร้อยหกห้าบาท อันนี้ร้อยสิบเจ็ดบาท
อันนี้ให้ได้กี่บาทถ้าอยู่โลตัสตรงนี้
ยี่สิบแปดบาท